13 กันยายน พุทธศักราช 2554 ครับ พบกันอีกเช่นเคยกับกาฝากน้อยย่อยข่าวครับ ประจำวันนี้เรามีอะไรใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างครับ มาที่ข่าวแรกของเรากันก่อนเลยนะครับ ที่ All Things D นะครับ รายงานผลการสำรวจของ Nielsen ซึ่งเป็นบริษัททำวิจัยและก็ วิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ IT นะฮะ เขา ทำการสำรวจโดยการ ให้กลุ่มตัวอย่างนะครับใช้อุปกรณ์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตของ Android นะครับแล้วทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อดูว่าแอปพลิเคชันใดบ้างที่คนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยใช้กันบ่อยมากที่สุดนะครับ 5 อันดับแรกเลยเนี่ย ปรากฏว่ามีผลออกมาที่น่าสนใจมากคือ 5 อันดับแรกนะครับเป็นแอปพลิเคชันของ Google สัก4อันดับ มีเพียง1อันดับเท่านั้นที่ไม่ใช่บริการของ Google นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงและภาพรวมนี่ตรงนี้จะเป็นภาพรวมนะครับส่วนตรงนี้จะเป็น ข้อมูลของเพศชายและข้อมูลของเพศหญิงนะครับเราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับต่างก็เป็น Android Market ครับเหตุผลก็คงจะเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วเราได้สมาร์ทโฟนเราได้แท็บเล็ตไปเราอยากจะหาแอปพลิเคชันใช้ต้องไปหาที่ Android Market อันดับแรกแน่นอน ต่อมาครับคือเรื่องของ Google Maps นะฮะ ในภาพรวมนั้น Google Maps ถูกใช้ถึง 74.6% ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดโดยเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มผู้ชายครับแต่ว่าเป็นอันดับ 4 ของกลุ่มผู้หญิงแสดงผู้ชายเที่ยวบ่อยกว่า ตัวอันดับที่ 3 ครับ Gmail ครับบริการอีเมลของ Google นั่นเองไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับต่างก็ใช้ Gmail ในระดับที่ไม่แตกต่างกันมากผู้ชายใช้ 75.5% ผู้หญิงใช้ 73.4% ในภาพรวม 74.5% อันดับ 4 ครับเป็นบริการเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่ใช่ของ Google แล้วติดอันดับ Top 5 ของแอปพลิเคชันที่กลุ่มตัวอย่างใช้กันเยอะที่สุดนั่นก็คือ Facebook ครับ 73.5% ของจำนวนทั้งหมดที่เป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับแต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจเพราะว่า กลุ่มตัวอย่างผู้ชายนั้นใช้เป็นอันดับ 5 ซึ่งมีปริมาณการใช้เพียงแค่ 66.9% ของ จำนวนคนทั้งหมดที่เป็นกลุ่มผู้ชายในกลุ่มตัวอย่างนะครับในขณะเดียวกันผู้หญิงครับมีมากถึง 81% ที่ใช้ Facebook ครับติดอันดับ 2 เลยนะฮะ แล้วก็อันดับสุดท้ายครับก็คือ Google Search ครับ 71.9% ของทั้งหมดนะครับผู้ชายก็ใช้อยู่อันดับ 4 ส่วนผู้หญิงใช้อยู่อันดับ 5 ก็เลยไม่แปลกบวกกันหาร 2 ก็ลงมาประมาณอันดับ 5 นะครับ YouTube นะครับที่ใครๆต่อใครบอกว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็ใช้บริการของ วิดีโอนะครับ YouTube ใช้กันเยอะมากเป็นการใช้ปริมาณ traffic เยอะที่สุดแต่เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้มากเป็นอันดับ 6 ครับอยู่ประมาณ 51.4% นะฮะผู้ชายผู้หญิงก็อยู่ใกล้เคียงกัน 53.7% สำหรับผู้ชายและ 48.7% สำหรับผู้หญิง ตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจอีกอันนึงเลยนะครับก็คือตัว Google Plus เองซึ่งได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแอปเป็นโซเชียลมีเดียที่มีอัตราการเติบโตเร็วมากนะครับปัจจุบันยังเป็น invitation only หรือจำเป็นต้องเชื้อเชิญผ่านทางอีเมลเท่านั้นอยู่นะครับ น่าสนใจมากเพราะว่าบน Android เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันของ Google Plus อยู่ ในกลุ่มตัวอย่างนั้นนะครับ Google Plus เนี่ยติดอันดับเหมือนกันครับแต่อยู่แบบ รังบ๊วยอะครับคือ มีเพียงร้อยละ 11.8% นะครับของทั้งหมดของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยที่ใช้แอปพลิเคชัน Google Plus โอ้ ในขณะที่ตรงนี้น่าสนใจครับผู้ชายใช้อยู่ 15.9% ส่วนผู้หญิงใช้อยู่แค่ 7.2% เรียกว่าห่างกันเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าต่อให้จะมาว่าอัตราการเติบโตเร็วกว่า Twitter เร็วกว่า Facebook ขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ปัจจุบันคนที่ใช้แอปพลิเคชันของ Google Plus บนตัวอุปกรณ์ที่เป็น Android สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเนี่ยก็ยังถือว่า ถ้าเชื่อกันตาม ข้อมูลด้านสถิตินะครับอันนี้ถือว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนของคนทั่วไปของชาวอเมริกันก็หมายความว่าคนอเมริกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้แอปพลิเคชัน Google Plus บน Android น้อยมากน้อยกว่า Facebook มากๆเลยทีเดียวนะครับส่วน Twitter นั้นอยู่ที่ 14.9% ครับผู้ชายใช้อยู่ที่ 13.4% และผู้หญิงใช้อยู่ที่ 16.5% อีกอันนึงที่ติดอันดับแล้วผมว่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะพูดถึงก็คือ Angry Birds ครับผม 25.9% ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย เล่นเกม Angry Birds นะครับผู้ชายผู้หญิงเล่นพอๆกันเลย 27.3 กับ 24.2 นะครับในขณะที่ภาค 2 เนี่ย ซึ่งกราฟิกดีกว่าอะไรต่อมีอะไรดีกว่ามีคนใช้อยู่แค่ 13.6% เท่านั้นและแน่นอนผู้ชายใช้อยู่ 13.5 และผู้หญิงก็ใช้อยู่ 13.8% ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนี่ก็ไปที่ allthingsd.com นะครับเดี๋ยว URL ผมโพสต์ไว้ให้ข้างล่างครับผม เวลามีน้อยครับเพราะว่าข่าวแรกผมซัดไปเยอะเลยตั้ง5นาทีกว่าข่าวต่อมาเลยกันเลยดีกว่านะครับไปที่ mashable.com ครับผม มีออกข่าวว่าตัวนี้ Facebook นะครับได้กำลังทดสอบระบบคุณสมบัติใหม่ที่จะรวบรวมเอาพวก email notification ต่างๆเนี่ยให้เป็นเหมือน summary view แทนเพื่อที่จะลดปริมาณจำนวนอีเมลที่ผู้ใช้งานจะได้รับต่อวันไปครับ ก็ถ้าเป็นฟีเจอร์นี้ออกมาจริงๆแล้วผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่กดไลค์กดคอมเมนต์กันแต่ละทีเนี่ยอีเมลก็มาฉบับหนึ่งเกิดวันหนึ่งวันหนึ่งมีคนกดไลค์สักกดไลค์กดคอมเมนต์สัก 20-30 ครั้งนี่อีเมลนี่20ฉบับนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับอ่านอ่านอ่านแล้วก็ต้องลบอย่างเดียวนะฮะก็ถือเป็นฟีเจอร์ที่ดีอย่างหนึ่งของ Facebook ที่จะทำขึ้นมาครับผม ข่าวต่อมาครับ Wall Street Journal นะครับก็รายงานข่าวเรื่องของ Amazon ครับที่กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการที่จะทำบริการแบบ Digital Book Library นะครับคือแทนที่จะขายหนังสือ e-book อย่างเดียวแล้วเนี่ยก็ค้นพบว่าพฤติกรรมของผู้ใช้ งานนะครับผู้อ่าน e-book เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปครับเพราะว่าหนังสือประเภท e-book เนี่ยมันจะหาเรื่องสะสมจะหามองในแง่ของการสะสมมันจะยากเพราะมันไม่ใช่รูปเล่มใช่ไหมครับ แล้วการที่ว่าอ่านจบแล้วเบื่อแล้วจะไปขายต่อมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันจะทำได้ดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะเลี่ยงๆแบบไม่ค่อยอยากจะซื้อ e-book มาอ่านเท่าไหร่นะครับก็ Amazon ก็มองเห็นถึงจุดนี้ก็เลยมองว่างั้นให้เป็นบริการแบบ subscription คือจ่ายเงินไปแล้ว all you can read เลยละกันดีกว่าไหมทำตัวเป็น digital book library นะครับ แต่ว่า กระแสต้านอาจจะอยู่ที่ตัวของ publisher คือ สำนักพิมพ์หนังสือนั่นเองเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้ตัวยอดขายรายได้มันจะเป็นยังไงเราต้องรอดูกันต่อไปครับว่าผลออกมาแล้วเนี่ย Amazon จะสามารถทำได้ไหมนะครับแต่ว่า Amazon ก็ น่าจะทำได้เพราะก็เคยทำมาแล้วในการฉีกปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการขาย e-book แทนที่เป็นหนังสือเล่มนะครับไปที่ Engadget กันบ้างนะครับ HTC ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มนะครับเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์สถานการณ์มันแปลกๆแล้ว Google จับมือกับซื้อ Motorola ไปนะครับแม้ว่าจะบอกว่าทำไปเพื่อ ตลาดของ Android โดยรวมก็ตามทีนะฮะ มันก็ยังแหม่งๆอยู่ในขณะที่ Samsung เองก็มีข่าวกับ LG มีข่าวแวบๆกับร่วมกับ LG ว่าทางรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็จะให้เปิดตัวระบบปฏิบัติการของชาติเกาหลีโดยที่ Samsung กับ LG เนี่ยจะเป็นแบ็คให้ ทางประเทศจีนเองเนี่ยไปตูก็มีไปตูยี่นะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ต่อยอดมาจาก Android แล้วก็ทำโดย Search Engine ยักษ์ใหญ่ของจีนเอง HTC จึงอยู่เฉยๆไม่ได้ครับก็เลยมองนะครับ Chairwoman นะครับบอร์ดหญิงของ HTC ครับเชอวังก็บอกว่าเราอาจจะนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันใช่เราก็อาจจะซื้อระบบปฏิบัติการ Mobile OS ตัวนึงนะครับระบบปฏิบัติการสำหรับมือถือเป็นของตัวเองบ้างนะครับเพื่อที่จะอาจจะเป็นทางเลือกในกรณีที่ต่อไปเราคงจะไปที่ Android ไม่ได้แล้ว Windows Phone ไม่ได้แล้วเราก็ต้องมีของเราเองนะครับ ก็ต้องดูไปนะครับว่าจะเป็นอะไรแต่ก็มีการคาดการณ์ไปงั้นนะครับว่าอาจจะเป็น Web OS หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ HP ก็ไม่ทำแล้วนะฮะ ข่าวต่อมาครับของ moconews.net นะครับ เปิดเผยตัวเลขไตรมาสที่ 2 ของ IDC แล้วปรากฏว่ามีอะไรน่าสนใจมากทีเดียวเลย คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่สมาร์ทโฟนสามารถทำยอด shipment นะครับได้มากกว่า feature phone เป็นครั้งแรกครับ โดยที่ feature phone นั้นมียอด ship อยู่ที่ 20.4 ล้านเครื่องตกลงมา 29% สวนทางกันครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนนั้นพุ่งไปถึง 48% ครับ เพิ่มขึ้น 48% และมียอด shipment อยู่ที่ 21.8 ล้านเครื่องครับผม ตอนนี้สัดส่วนของสมาร์ทโฟนต่อ feature phone อยู่ที่ 48% ต่อ 52% แล้ว นั่นคือ มือถือ 100 เครื่องเนี่ยจะเป็นสมาร์ทโฟนสัก 48 เครื่องแล้วนะครับ สำหรับผู้จำหน่ายเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งของโลกเลยก็คงจะเป็น Samsung ครับ ยอดจำหน่าย 13.9 ล้านเครื่อง คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดทั้งหมด 33 ล้านเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ 2 โอ้โห Samsung พุ่งกระฉูด ส่งเตะตุจัมโบ้จริงๆทีเดียวนะครับ รองลงมาคือโนเกียครับ ยังขายได้อยู่ 9 ล้านเครื่องหรือ 21% ของตลาดทั้งหมด อันนี้ตลาดทั้งหมดหมายความว่าเป็น feature phone บวกสมาร์ทโฟนรวมกันนะครับ อันดับ 3 ก็คือ Apple ครับ 4.6 ล้านเครื่องจำหน่ายแต่ สมาร์ทโฟนอย่างเดียวได้ 11% ของส่วนแบ่งตลาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันดับ 4 และ 5 ก็ติดกันมาเลยครับ 7%ทั้งคู่คือ HTC และ Research in Motion หรือ RIM เจ้าของ BlackBerry นั่นเอง แต่ HTC ยังขายได้ 3.1 ล้านเครื่อง ในขณะที่ RIM ขายได้เพียงแค่ 3 ล้านเครื่องเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแย่แล้ว สังเกตดีๆนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย HTC มียอดจำหน่ายเพิ่มสูงขึ้นถึง 121% นะครับ Apple นี่ 64% Samsung ไม่เยอะมากครับ 29% แต่ Nokia กับ RIM เนี่ยเริ่มจะแย่แล้วเพราะว่าหายไป 44% นะครับ Research in Motion ก็ดีขึ้นมาหน่อย 15% นะครับ ข่าวสุดท้ายครับไปปิดท้ายกันที่ประเทศอังกฤษครับผมเมื่อ The Register นะครับ รายงานข่าวว่ามหาวิทยาลัยลีดสามารถนะครับสร้างแนวโน้มความเป็นไปได้ใหม่ๆของการพัฒนาแบตเตอรี่ ซึ่งปกติแล้วเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่ล้าหลังฮาร์ดแวร์ไปนานมากแล้วนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีดียังไง มันเป็นโพลิเมอร์ครับ แต่เป็นโพลิเมอร์เจล ดังนั้นจึงมีลักษณะสถานะคล้ายๆของเหลวครับ เพราะว่า 70% ของ แบตเตอรี่ประเภทนี้นะครับ มันจะมีอิเล็กโทรไลต์เหลวอยู่ ข้อดีของมันคือปลอดภัยครับ ราคาถูกกว่า น้ำหนักเบากว่า และเพราะความที่มันเป็นของเหลว จึงสามารถเปลี่ยนรูปร่างไปได้ ดังนั้นจึงจะมีผลประโยชน์อย่างมากต่อการออกแบบนะครับ อุปกรณ์พกพาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตโน้ตบุ๊กนะครับ สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ถ้าตัวนี้สามารถ commercialize ได้จริงๆนะครับ คือใช้งานได้เชิงพาณิชย์จริงๆเนี่ย มันก็คงจะช่วยให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานขึ้น การออกแบบพวกอุปกรณ์พกพาต่างๆ สามารถทำได้แบบแหวกแนวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่ามันจะ ใช้งานได้จริงๆในเชิงพาณิชย์เมื่อไหร่กันนะแต่ที่แน่ๆมันเป็นข่าวดีสำหรับ การที่มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ๆขึ้นมาแน่นอนครับ ครับแล้วก็คงต้องถึงเวลาจากกันแล้วครับเพราะตาผมเริ่มจะปิดแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มหลับตาถ่ายแล้วไม่รู้ว่าถ่ายกล้องแล้วมันจะออกมาตรงไม่ตรงแล้วด้วยนะครับฝากดูด้วยแล้วกันแต่ที่แน่ๆใครที่อยากจะคุยกันต่อนะครับสามารถคุยกันได้ทาง Twitter ครับ twitter.com/kafaak นะครับสามารถคุยกันเมนชั่นหาผมได้นะใครที่ถนัด Facebook ไม่มีปัญหาครับไปกดไลค์ผมสักก่อนที่ facebook.com/kafaakblog แล้วเราจะได้คุยกันนะครับถามได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินกับเรื่องความรัก ใครที่มี Google Plus นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูเงาๆนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงครับเพิ่มผมเข้าแวดวงคุณไม่เหงาแน่เพราะว่าที่นั่นผมโพสต์อะไรฮาๆไว้เยอะเหมือนกันนะครับที่ gplus.am/kafaak ครับส่วนใครอยากอ่านเป็นบทความไปเลยผมมีให้ที่ kafaak.wordpress.com ครับที่นั่นจะมีทั้งการรีวิวและการเขียนในเชิงบทความกึ่งๆวิชาการแต่สนุก ไปติดตามอ่านกันได้ครับแต่สำหรับวันนี้คืนนี้ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับไม่ไหว แล้ว